Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang.
สวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะฮะมาพบกับการรีวิวนะครับผมกล้องบันทึกนะครับ เป็นรถบรรทุกนะครับผม วันนี้เนี่ยติดตั้งในรถ Volvo นะครับ FS 400 นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ตัวกล้องเนี่ยติดตั้งยังไงนะครับแล้วก็ ตัวนี้นี่พิเศษก็คือมันเป็นกล้องด้านหน้านะฮะกล้องบันทึกติดตั้งด้านหน้าแล้วก็มีกล้องส่องไปในห้องโดยสารด้วยนะครับผมซึ่งจะดูพฤติกรรมคนขับแล้วก็ ผู้โดยสาร เหตุการณ์ต่างๆภายในห้องโดยสารนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันเลยครับผมว่า ติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคครับ อันนี้เป็นรถ Volvo นะฮะภายในนะครับผมจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวกล้องบันทึกนะฮะก็ติดตั้งอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีกล้องส่องภายในนะครับผมตัวกล้องส่องภายในเนี่ยจะเป็นกล้องแบบ ความละเอียดสูงนะทำงานได้ดีในที่มืดนะครับผมในเวลากลางคืนในที่แสงน้อยนะฮะทำงานได้ดีมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูกล้องกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูภายในห้องโดยสารกันนะครับว่า หลังจากติดตั้งแล้วนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้นะฮะด้านนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับผมเป็นรุ่น Mivue J86 นะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับเป็นกล้องส่องภายในห้องโดยสารนะฮะเป็นรุ่น i20 นะครับผม อันนี้เนี่ยจะมีตัว เซ็นเซอร์นะครับผม IR นะครับ 6 จุดนะฮะช่วยให้ทำงานได้ดี ในที่แสงน้อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองดูคุณสมบัติของเจ้า i20 กันดูนะครับ เซนเซอร์เนี่ยเป็น Sony IMX 323 นะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ย2ล้านพิกเซลนะฮะ30 frame per sec นะครับผมเรียกได้ว่าลื่นไหลเลยทีเดียวนะฮะ รูรับแสงขนาด f 1.9 นะครับผม มุมมองนะฮะความกว้างใน136 องศานะครับกว้างมากนะฮะ ก็จะมีไอตัว IR นะครับ ส่องสว่างนะฮะช่วยทำให้ทำงานได้ดีในตอนกลางคืนนะฮะในที่แสงน้อยนะครับ โอเคแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยสามารถปรับได้รอบทิศทางเลยนะครับหมุนปรับได้รอบทิศทางเลยนะ360 องศาเลยนะครับแล้วก็ปรับก้มเงยได้นะครับ นะฮะและตัวนี้ยังปรับซ้ายขวาก็ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เลือกติดตั้งได้ในหลายมุมนะฮะหลายมุมมองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือว่าด้านขวา หรือว่าด้านซ้ายนะครับผม เลือกได้เลยนะเพราะว่ามุมมองของกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันกันดูนะครับว่า เจ้ากล้อง i20 เนี่ยมันทำงานร่วมกับกล้องหน้ายังไงนะครับผม ก่อนอื่นก็เดี๋ยวล็อกอินตัว Wi-Fi ก่อนนะครับ อันนี้เป็น โทรศัพท์เป็น iOS นะฮะ ก็เข้าไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลือก Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใส่ password ไปครับ password ก็1ถึง0นะครับผม 10 ตัวนะ เชื่อมต่อ โอเค หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็ไปเปิดแอปครับผม เปิดแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ โอเค อันนี้เป็น Live View นะครับ มุมมองแบบสดนะฮะ อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ขณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกำลังดาวน์โหลดอยู่อันนี้เป็นกล้องด้านหลังนะครับผม เป็นกล้องด้านหลังเห็นไหมฮะ มันจะทำงานได้ดีใน พื้นที่ที่แสงน้อยนะครับผม แล้วก็อันนี้สลับไปกล้องด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ก็จะให้มุมมองที่กว้างมากนะฮะ กว้างนะครับ เดี๋ยวลองเอียงกล้องดูนะเอียง อันนี้นะฮะ กว้างชัดเจนนะครับผม แล้วก็อันนี้ กล้อง i20 เนี่ย สามารถส่องให้เห็นเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน ฝั่งคนขับ หรือว่าฝั่งคนนั่งนะ เห็นถึงประตูเลยนะครับผม นะฮะเห็นไหมฮะ กว้างมากนะครับ แล้วก็ในที่แสงน้อยเนี่ยฮะข้างหลังนะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับผม สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็การทำงานเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลนะฮะ 30 เฟรม per sec เนี่ยแบบ smooth เลยทีเดียวนะฮะ ไม่มีกระตุกนะครับ